ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี มูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ลำพญากลาง นายแพทย์โสพล เมฆธน ประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี พร้อมด้วยศาสตราจารย์ วุฒิสารตันชัยที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัย เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี โดยมีนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ สมาคมต่างๆ ผู้บริหาร องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และอสม ในการนี้ นางสาวอ้อยทิพย์ ปานสะอาด นายอำเภอมวกเหล็ก และนางสุวพรเสภาศรีลาพร ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ในฐานะตัวแทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมต้อนรับคณะผู้ตรวจเยี่ยม โดยคณะผู้ตรวจ ได้เปิดกลวยถวายสักการะแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของสถานีอนามัย โดยสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีลำพญากลาง ซึ่งก่อสร้างขึ้นเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้เป็นปีศตวรรษแห่งการพัฒนาสถานีอนามัยประกอบกับในวโรกาสมหามงคลสมัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา จังหวัดสระบุรีจึงคัดเลือกสถานีอนามัยแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่ที่ห่างไกลและธุรกันดารเข้าร่วมโครงการเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่าน เพื่อพัฒนาให้เป็นสถานีอนามัยที่มีความเป็นเลิศทาง ด้านการให้บริการและ วิชาการสามารถให้บริการด้านการรักษาพยาบาลด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ เน้นในการพัฒนา ห้า ด้านคือการคุ้มครองผู้บริโภคและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ชุมชน การพัฒนาภูมิทัศน์ อภิบาลสิ่งแวดล้อมตามแนวทาง การบริการแบบมีส่วนร่วมการแพทย์แผนไทย การวิจัยนวัตกรรม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ดูแลและรับผิดชอบประชาชนในพื้นที่ตำบลลำพญากลางทั้ง สิบแปด หมู่บ้านมีประชากร สี่พันสองร้อยหกสิบหก คน มีผู้เข้ารับบริการเฉลี่ย ยี่สิบเก้า คนต่อวัน สถานีอนามัยแห่งนี้ ได้พัฒนาจนมีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จ นายแพทย์พรพัฒน์ภูนากรม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีได้เข้าร่วมปรึกษาหารือในการประชุมครั้งนี้ ในการพัฒนาต่อไป